งัวบ่ดู ฮะ ไอทิดมาบ่ ไอทิดมาใส่ดู ฮะ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องป้าจ่อยเด้อผู้ป้าให้ทาสีหน้าให้สีตาให้นี่ บ่ไฟทาให้นี่นะทุจ้ากันลูกจ้ากันโอ้ยหมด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 จิขาหูหลังลูกคอยแล้วบัดนี้ ทุจ้ากันลูก ทุจ้าก่อนขึ้นนั่งกระยอดอยู่แท้นะ ไฟมาจะบอกเมื่อกี้นี่นะลูก ฮะ ป้าไปหน้ามือเดียวพี่น้องเลย งูมาวันนี้นี่เจอน้องเป็นแผ่นมังใหญ่เลย สงสัยงัวพี่น้องเลยเนาะ งัวเหยียบ หักบุบลงปดเลย เป็นทางน้ำอีกแล้ว โอ้ยอย่าให้ลูกดามันถึกตีนเจ้านะฮะ ตีนนะคะเบิ้งมา ลูกก้าลำหน้าพี่น้องเอ้ยมือนี้ มือแรก มือแรกมืออื่นจ้าดำ มือนี้ลกก้าจ้าซับต้นนี่ก่อนพี่น้อง ไปเมืองว่างัวหมุนชวนเฮาไปจักไปไปเลาะมึงไป ไปหน้ามือเดียวงัวหมุนชวนนะจัก อย่าไปลูกทางบางหญ้านะ ไปทางมันบ่มีบางหญ้า ซับต้นไม้ก่อนพี่น้องใหญ่ไว้ไว้ฝนตกเลย พี่ลูกมายังนี่ น้องมัดมายังพี่ลูก มาพี่ งัวขาวสวนบ่ ขยะกันมันเปียกพี่น้องจูดบ่ได้เนาะ อ้ามงมองสุกคากกแล้วบ้าน ผู้ มงมองปลาสุกแล้ว
ป้าป้า
ป้างัวอยากหมุนเข่าได้นี่เนาะ เออมันหมุนบ่ได้ งัวอยากหมุนเข่าได้ บาดเลย มงม่วงใหญ่มงม่วงสุกแล้วนะอื่นยังปิดเอาไปกิน
จะไปปิดอ่ะ
อืม
ดูปิดว่ะ
อื่นยังปิดเอาลูก
ดูดู ปิด ดาบ
โอ้ยน้ำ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  น้ำมากระทัน น้ำก็มากระทันพี่น้อง ป้าจ่อยทางพี่น้อง นี่ก็มาเขียบมัน ของมีตู้เป็นหมากไงทำนาน
ดู ออก
น้อยนาเฉกโด กกน้อยนา ไปย่างไป บริอยู่เพื่อนมือเดียวหกเลยขยะกะ มาคุยเอา พี่ลงยางมาพี่ ลูกไปใช้นะ ไปใช้ลงไปลงมาอยู่ นาเป็นตู้นี่เราลำได้หลายเติบแล้วพี่น้องเนาะไกลเฮือนป้าจ่อย ป้าจ่อยสิเริ่มดำมืออื่นพี่น้องเลย สิพากันเริ่มดำมืออื่น เอ้ามานั่งอยู่นี่อีกเลย ไปทาตะติ๊กให้ลูกนะ มาบอกแม่ดูฮะ แม่ ไปทาให้บอกแม่ดูอันนี้ได้อันนี้ได้ไปทาให้นี่ อืมงามแท้ บอก
ดม ดมหนูเลย
อืมไอ้ผ้าบ่ ไอ้ผ้าบ่ทาให้เลยไอ้คุมป้างามแท้เยี่ยมอยู่หาเยี่ยมอยู่สิถ่ายรูปให้ เยี่ยมได้ไหม ตกเลยลูกตกเลยเจ้าอย่าไปเด้อมึงแน่มันเจอน้องแมลงงัวเหยียบพี่น้องเลย เอาบ่อยู่เฮือนเนี่ยงัว
เอากามา โอ้ เอาเอาเอาวัว
เอาบ่อยู่เฮือนเนี่ยงัวมันนั่น งัวเหยียบน่ะเจอน้องหมดเลย อุ้ยเนาะงัวนี่
ตาเชนะ
มาก็ขี่เต้หมดพี่น้องเลย งัวกินมะม่วงเมื่อวานนี่แหละ
ไม่ได้โอ้ กาแม่
ใช่โอนะ
โอ้ไป
เพิ่นห้องโอลงมาเพิ่นขับมาแม่เพิ่น ขับมานะเขียนห้องอ่อนๆแอดๆพี่น้องเลยบ้านนอกบ้านนาฮะเนาะ โอ้
เอียง
โห
ไม่ก็
เสียงเขียดพี่น้องเลย
ไม่ได้
หน้าไม่ตู้นี่นะบัดมีน้ำได้พี่น้องเลยหน้าป้าจ่อยแบบบ่มีน้ำเปะ ตกไปลูก มาหน่อยแม่ ตกนะลูกสิปีนไปยังนะ
เอาเสียง
ไปมารออยู่มารออาอยู่ อามาเด้อผู้ ไป มาไว้ลูกมาไว้ อย่าปีนนะตกไรตกข้างหน้าไปตู้พุ่นได้หามึงแน่นะ อ๋อต้องเป็นหูบักใหญ่หนึ่งฮะ โอ้เขียนห้องเอาเน็ตเอาเน็ตเอาเน็ตไป
ไปนำไปไปนำ เนาะเนาะ
ฮะ ไอ้ยังลูก ไปขึ้นมา มามือนะแม่สิจับ มือแม่สิจับ มาจับบ่ไปไปเมืองอาทิตย์ไป ค่อยลูกค่อยแล้วล่มนะฮะ ไปหน้าก็ไม่ได้อยากมาพี่น้องเลย ไปหน้าก็ แลนดินไม่ได้อยากมาพุริ ลูกก้ามือมือแรกเมื่อยพี่น้อง เจ็บหลังเจ็บแอว ท่านน่ะนอนนี่บัดนอนนี่มันเจ็บ หายทิดบ่ เอาคือถอดเกิบนะใช่นะแม่ ใช่นะแม่เกิบนั่น ไอทิดดับยูเพื่อนนะไปแล้ว ไอทิดไปแล้ว เบิ่งอยู่สะ ไอ้ไปแล้วมั้งคือบ่เห็น ไอทิดใส่เกิบขาวๆนี่ บ่ อ่าไปดินเพื่อนเจนนี่แล้ว อ่าไปดินเพื่อนเจนนี่แล้วจ้า ป้าเรือนเขาก็มีแต่หมดแทบอะ หืม บ้านหมูตุ้ยหมูตุ้ย หมูตุ้ยหมูตุ้ย ตุ้ยอ่ะตุ้ยอ่ะ
อ่า
แม่มาปลูกต้นไม้เลย
ดงดง
ฮะ
ดงใหม่
บ่ต้องเอาลงมาลูกแม่ปลูกต้นไม้ใส่เลย ปลูกบ้านใส่เลย ไม่ยั้งลูกนะ หมักวีแพ้นะ
ไปดีสิ
ฮะ ของไผ่ ฮานถึงหัวเจ้าของซ้ำลูกละ ของอาทิตย์ได้ เจ้าบ่เห็นบ่
งู ได้งู
มุด มุดตัว อย่าเห็นมันลูกอย่าเห็นมัน
ได้มัน
อืม บ่ให้
ได้งูมัน
ป้าไปเลาะเมืองทางปลาโกนบ่ฝนตกทางเมื่อคืนนี่ปะ
งูบ่
โอ้ไปเมืองปะ
ให้มึงใช้
มันเด้ แม่ว่าสิไปเก็บของแก้วออกยังไม่ได้ไปเก็บเลยขี้ดินถมเบิดแล้วบ่ ทางก็สิแตกแล้วนะ รถยัง ขาโถมทางรถยังไม่ได้คอยเที่ยวพ่อมือพี่น้องเลยเนาะ ก็เลยยังไม่ได้โกน เจ้าจะไปลูกตกขี้ตมไหน เอ้า ตกขี้ตมนะ เปื้อนเด้
ผมนำไม่รู้
อืม
คนจะบอก
อืมฝนตก ฝนตกลงไปขี้ตมเอี้ย เปื้อน
เพื่อน
เปื้อนเด้
ไป ไปเรียกกันมัน
ฮะ เปื้อนบ่ลูก เสียดยังนะอีหลาสิดึกลงน้ำบ่ เบิ่งน้ำขี่พ่งใส่หาจะได้ นั่นขี้ตมเปื้อนนะ ไม่ว่านุกหลายใช่ไหม บ้า คุณอะนุกหลายอะ บรินลูกมันเปื้อนนะอาบน้ำเลยบรินก็ยะ นี่ยินบ่แม่บอกนี่นะ เมื่อคืนนี่ฟ้าหลังเปี้ยงพี่น้องกับป้าจ้อยละหาเลาะเมืองว่า ฟ้าพาหมองในเนาะ ดังแบบใกล้ดีอร่อยพี่น้อง วาสนากาเพิ่นย่านจน ตุ่มผ่ากวมหัวแม่ดึงออกก็บ่ให้ดึงให้ เพิ่นย่านเด้ จ้อยมันย่านเพิ่นนั่นนั่นเพิ่นนอนหันใจบ่ออกว่ะอย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ดย่านย่านเขาแม่กอดเอากา ย่าน เก็บเอาตัวนี้พอพอพอลูกนี่นี่นี่ นี่เก็บเอานี่พอพอแล้วบ่ต้องเก็บหลายไป ก็ลูกไป ป้าไปโทรหาพ่อป้าเป็นยังไงเด้นี่ แด่ตามรถพ่อบุญนี่ เป็นยังไงเด้พ่อบุญกินข้าวอยู่บ่พ่อบุญมาเครียดแห้งว่ะ เครียดไม่ได้ฉันเอามันเป็นเลยใครอยากให้มันเป็น ไปลูกไปป้าไปโทรหาพ่อฮะไป ป้าจอยลกขึ้นมาแต่ลกก้าพี่น้องเนาะเมื่อยลกก้าอะไรพ่อแห้งเลย อย่างนี้เนาะโอ้ขนองจนอ่อนพี่น้องเลย มึงลกตอนแรงจนสิบลกก้าบ่ไรเมื่อย มันแบบให้เขาคิดหลายเด้ คิดจักอันใดอันยา ก็เลยเออคิดหลายก็ปวดหัวป่ะ อย่าดิ่นนะลูกอย่าดิ่นห้ามเลย อ้าพี่เจ้าท่านใช่มาหนึ่งลูก เป็นจูไพ่อย่าเฮ็ดแม่มือดำนะฮะ มือดำนะฮะบดิ่นเด้อทานเด้อเป็นจูไพ่เด้อ แม่บอกว่าแนวไหน น้องวาสนาเอ้ย วัดผ่าหลังไงได้เปี้ยงบอก
เพียง
แล้วเห็นอะไรบ้านี่หลากะญาติ ตุ่มผากวมหัว เดี๋ยวข้ามแล้วพี่เราหกโมงแรกแล้วหกโมงครึ่งเลย มืดแล้วมืดเติบแล้วพี่น้อง แต่เว้นตกดินก็คือว่า คำบะบะไปแล้วแหละสิมือ บรินเด้อลูกเอ้ยทานเด้อ ไปว่าบืนดับหน้าได้บืน น้ำหน้ามีตู้กับบ่ค่อยมีปันไดพี่น้องอะเนาะ แต่แถวนี้มันมีน้ำเลยแถวหน้ามีตู้น้ำบ่มีแม่บอกว่าอย่าเฮ็ดลูก เจ้าอย่าลิ่นแม่แม่ว่าวนาน ฟังความแม่ในตี้หมอน้อยๆนี่นะ น้องวาสนาเอ้ยบดินก็อย่าลูกมือดำเลยนะอุ้ย ไปล้างมือไปลูกไป ล้างมือไปนะกระชามนะล้างมือไป อย่าเฮ็ดโดยเตาแม่แตะอีกแล้วค่ะซื้อมาใหม่แล้วค่ะ นี่นี่นี่มานี่ มาล้างมือพี่ ล้างมือไว้ ล้างออกดูอย่าให้เสือเปียกเด้ออาบน้ำเลยเด้อ ล้างเจ็บเจือ ไปหน้ากันย่างไปพี่น้องไปทางเปื้อนเนาะพระราเตอร์พระราเติน อู้มาชลาเพื่อจะไปโหดหน้ากับเมื่อย โอ้ย บาดเสียงรถอาทองมาเลย แม่นบ่ น่ะอามาเลย เฮ้ยไปรัดแล้วไปตอนแล้วไป ผู้ คอยลูกคอยลมนะ ยังบ่ทันน่ะมาได้ดอก เสียงรถคนอื่น ยังบ่รถอาทอง ไปหาอ้ายอะ ใช่ ใช่อาทิตย์ ใช่ ใช่อาทิตย์ โอ้ยน่ะอาทิตย์นั่งจิโพอยู่ อาทิตย์เป็นยังไงสะ ถามอาทิตย์อยู่ อาทิตย์จ้ะ น้องอยากดิ่นน้ำจ้ะ เมื่อไรไปหน้าแล้วแม่บัวมาหามา สบายดีลูกละ น้องสตีฟจ้ะ
สบายดีปะลูก
ทิศใหญ่จะเป็นบ้าตัวมานอนแม่ตัวบ่ นอนจักมือแล้ว
อู้ได้ค่ะ
เมื่อไรไปนาแม่บัวบัน
ฮะ
เห็นบ่ไอ้ แม่นบ่ไอ้ทิศนะ เฮ้ยเราใหญ่เป็นบ่าวแล้วเราสิบริน้ำเจ้า ใช่เรื่องค่ะมันเกิดไอ้ทิศได้นี่ Happy birthday ได้นี่วันที่สิบห้านี่ Happy birthday ให้อาทิตย์อยู่ Happy birthday to you เจ้า วันที่สิบห้าสิฮอดได้นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะที่สิบเอ็ดบ่เหลืออีกสี่มื้อบ่สามมื้อบ่ สามมื้อสามบ่หรือสี่ สี่เนาะที่สิบห้าเนาะ สิสิเป่าเค้กอยู่บ่หรือว่าไปหน้า
เราเค้กแหละ
เป่าเค้กก่อนได้เนาะไม่อ้วนซื้อเค้กมาให้เป่าอยู่แล้ว ฮะตัวเลมอนเอาตัวเลมอนน้องมาอ้ายมายัง
เต็งหนา ตัวเต็งหนา
อาทิตย์อาทิตย์อยู่ อาทิตย์เมื่อแล้วอาทิตย์เมื่อแล้วอยู่ น่ากะ มาละอาทิตย์มาปะบ่ลูกบ่ ฮะ อาทิตย์มาปะล่ะบ่คือมืดที่ลูกเจ้าคือบ่เปิดไฟ เปิดมองได้คือมืดแท้ คือมืดแท้ เบิ่งแม่ไปกินน้ำก็เริ่มแม่อยากกินน้ำเลยบัดเลย ให้มันนั่งอ่ะอย่าเฮ็ดก็ลงนะเฮ็ดแห้งกว่านะ โอ้ยเพิ่นได้ดินน้ำอาย <laughs> กวบยัง อาทองที่กับข้าวให้ไอทิศบ่ <laughs> เฮ้ ของไผ่โลกนะของไผ่นะ บ่ ของไอทิศ
เอาไปเสิร์ฟกิน
นี่อาทองบ่อยู่เฮือนซับ
เราไปกินหมูกระทะ
บ่
เพื่อนสบาย
เจ้า เจ้ากูไปน้ำน้อย บ่อยาก
บ่อยาก
มาเอ้ยบ่ไปน้ำแม่พอดิ
เราชวนกัน ได้อยากให้ไปให้เนาะ
ฮะ
เราว่าไปไม่ซื้อขนมให้กิน
บ่
เราก็เลยไป
แล้วก็อยากให้ลูกชายอยู่น้ำเนาะ นอนเป็นหมู่แล้วเน่เห็นว่ากะแม่นอนผู้เดียว วาสนานอนอยู่กับแม่ยังย่านเนาะวะ ผ้าหลังคืนมันตุ่มผ้ากวมหัววะ
ข้างหลังเหรอ
เอออย่าบอกว่าตัวผู้ชอนเมื่อนะ
สวย แต่มันก็ไว้หลังแห้งของเรามันยินหลังแห้งอยู่เหมือนกัน
โอ้ย
เอาดินเฉย
ของป้าจนต่ำต่ำ อย่าบอกว่าเผยผ้าหลังนั่นดินโทรศัพท์
อืม
บ้าตะเปลี่ยน
เอาได้ยินแห้งเลย
เปีย บักดังๆ
นอนเฉยหน่อย นอนดินอีกวะเอาได้ยินเสียงเลยคืนนี้
จากชักโมงป้านอนตั้งแต่สองทุ่ม
แม่เขาก็ดินวะ
ป้านอนตั้งแต่สองทุ่มอยากนอนแห้งมื้อยังสินอนไว้นะมื้อนี้เมื่อยซับเมื่อยลกกายแล้ว
เอา เอาแถวสิบเอ็ด อืม ไอ้ที่ มันหนาปากแดงมัน ไว้ทา
พาทาสติกให้อ่ะ
อันนี้ก็ดิ
งามบ่เหรอถามอ้ายอยู่น้องงามบ่เหรอ น้องมัดงามบ่เหรอ
อืม
นี่เราก็ได้ยินที
จริง
งามแท้เบิ่งหาเบิ่งหายิ้มให้แม่เบิ่งแน่ ยิ้มให้แม่เบิ่งแน่ นี่เขาก็คนตาตุ ทาสีหน้าน่ะ อยากทาที่ได้ดินของบ้าจนมืดจับได้นะ
น้ำจิ้มเนี่ย อ่ะ เห็นปลาทองสิ เราไปกินหมูกระทะ ยังบ่มาอยู่
แม่
อืม
พ่อพ่อจึงมาปืดมาบ่แม่นแล้วเรามาง่ายดอกจ้ะ เนาะ วาสนาทาริน้ำอา วาสนาและสิรับก่อนบัดนี้
อ่าไปเร็ว ไปใช้
อันนี้เจนนี่เด้อ
ฮะยังจักอาทิตย์
ผมได้เจนนี่เด้อ
เจนนี่
อ่าไปแล้วไปใช้ไปเจนนี่แหละติไปอุ้มเจนนี่แล้ววะว้าเจ้าจักอีก
เป็นเนี่ย
บ่เอ้นี่
เมียงนะ
ว่า ว่า
หน่อย
อาไปใช้อาไปใช้โด อาไปใช้
เอาไปดินขึ้นเถอะ
ไปดินเฮือนไปดินเฮือนน้องเจนบ่
ดินเดินเจน
บ้าได้บ่ไปบ่ ย่านเจนบ่ เจนเฮ็ดหยัง เจนตีบ่ <laughs> เพิ่นย่านเด้
อืม
น้องน้อยๆเออน้องเฮ็ดซั่นบ่ เออ เฮ็ดได้เฮ็ดได้แพงไอ้ทิศน่ะกอดไอ้ทิศเฮ็ดได้ได้ กอดหน้าอยู่ห่าเฮ็ดได้ได้น่ะ เออเด้อ สูงกว่าไอ้ทิศบาดนี้อ้าเด้อ
ตกเลย
ตกแล้วลูกตกแล้ว เมื่อบ่เมื่อบ่
ตกเลย ไปหาดินน้ำป้าท้องนะไหม มาตามาน่ะเราเกิดจะไปดินน้ำดอก
อาทองอ่ะติสิไปเสียเด้
อาต้องเรียนอาต้อง
เพื่อนอาทองยังไง
เรียนอาต้อง
ขึ้นฮอตโต๊ะอานี่โอ้ยมึงเด้ออาเอ้ย
เอาไป ต้องมาต้อง
เอาเอาวาดในเด้อติ ยันบาดตกได้บ่ ตกคือบ่ปีนหามประตูห้องตัวนะยงบ่เข้าบ่
แต่หึงเลยเปิดเนี่ย
นอนตัวบ่ได้กลางมุ้งบ่
โน่มีอยู่ไหม มีอยู่แต่มันครบเขา
แม่นบ่ ของป้าคือยุงลายแท้บ่ได้เปิดประตูอะ
ของเฮาเฮาบ่หยังเลย
ครบอันตาวาสนากันเศร้านี่ตาจนบวมตาวาสนานะ
ของเฮาของเฮาบ่เฮ็ดหยังเลย
นะบุญบ่ได้แข่งป่าครบ
ของเฮาบ่ได้เป็นหยังเลย เฮาเปิดเลยมือเอ้า
บ่
มียุงเต็มครบเฮาจนเป็นหยัง
ไม่บ่อยากเว้ย
บ่ยากว่ะ ยังดีเนาะวัดนะ
เยอะได้ลูกถ้วยอาตกนะนี่นี่นี่
อ่ะ
เออถ้วยอาตกเจ้าคือบ่นั่งอยู่รุมน้ำอ้ายผู้เจ้าขึ้นไปยังนะ ลงไหม ตกนะฮะ แพงบ่ไอทิศนี่ แพงบ่
กันกันได้กันกัน
อีหยัง
ไอ้ก็จะไปกินกัน
ยังวะ
จักบอกอย่างป้ากับเข้าใจ เยี่ยมแม่แม่บ้างเนี่ยเยี่ยมแม่แม่เบิ่งเนี่ย นี่ อันงามแท้ อ่าจ้ะ ทาสีตาทาปาก เอ้ยเดือนไม่ใช่เอ้ยเดือนนะ บอกว่าเอ้ยเดือนไม่ใช่
เรียนไปเบี้ย
เอ้ยเดือนไปนา
เรียนหน้าไปหน้า
ไปนากับไผ ไปนากับป้าบัว
หน้าบัว
นากับป้าบัว อืมไอ้ที่เก็บติเว้ย อย่าเฮ็ดล้นเลยไผสิเก็บฮะ โอ้ไผสิมันเก็บ เนาะไอ้ก็เมื่อยเลยเฮ็ดนั่นนี่ อย่าถิ่มเด้อมันเด้อไอ้เก็บให้มันนี่อย่าอย่าถิ่มลงเด้อ ได้ยินบ่แม่ว่านะ ไอ้อย่าถิ่มลงได้วันนี้นะ โอ้ย ถิ่มลงด้วยไอ้ก็ขั้นเจ็บเลย ฮะขี้เกียจห้องอ่ะ
ที่น้องบ้านไหน
เอออาเลี้ยงเกี้ยนบ่ แม่จับให้อาทิตย์มึงไปบริยานอาทิตย์เลย ได้จับเสือได้จิเกียน
งูงูไตแข็งเขาอะตัวนึงอะที่น้านั่นแหละ
ฮะ
งูงูไตแข็งเขาเขาใส่ถุงขยาว ตะกี้น่ะ
ต่อยบ่หรือมันยังมันมันไต
มันไม่ได้ตอดหรอก
บ่
ถึงแล้วว่างูมันเป็นสีเขียวเลย ไต่ขึ้นมาเขาดูเขาเขาเขาว่าเมียว่าไต่เมียว่าเขาทำอิฐไปคิดว่ามาอะไรปะเขาเนี่ยมันไป เรื่อยๆไปเลยว่ะ
อืม
งูเขียวหอดหัวเข่าน่ะไต่
บ่ได้ครบบ่
แล้วเนี่ยมัน เขาจะฉุกขยาวอะไร
งูเขียวครบเจ็บได้หำไม่ตายดิ มึงดิ
เขียวไม่ได้เลยงูน่ะอะไร
งูเขียวงูเขียวก็เจ็บคือกัน
มันเป็นสีมันเป็นสีเขียวไม่ได้เลย
งูเขียว งูเขียว
แบบเขาบ่มีสีแม่ปะเป็นสีเขียวด้วยเลย
งูเขียวเว้ย
กระตูมันยัง
ไงหลังให้ลูก
ป้า
ใช้งูเขียวหางมันสีใหม่ๆยัง นั่นได้หาเมย
ใต้แกก็ยืนที่ไหน
หาอาทิตย์ออกเลย ลงมาได้ไหม ป้าเมื่อปะ แม่ก็สิปวดปวดหัวป้าเมื่อกินยาปะ
วันนอนดิ
อืมมัวนอนนั่นนี่เมื่อเขาห้องอันนี้ปะ ไปไอ้อาบน้ำ อาบน้ำเด้อไอ้สิหรอก น้องเมื่อก่อนเด้อเดี๋ยวบอกไอ้นะแม่ เมื่อก่อนเด้อไอ้ทิดเอ้ยค่ะ เอาให้ไอ้แม่กระตุ้นไอ้นะ ไอ้ไป บอกเมื่อก็ยะ ของไอ้ทิดได้นะ ขอไม่ได้ ขอไม่ทิดก่อนค่ะ หันไปไอ้ไปอาบน้ำไปเอามือเนาะ เออใส่เกิบนะไป โอ้ยเก่ง ไป อาทิตย์สิอาบน้ำแล้วนะบัดเนาะ เอากับมือนะลูกเนาะ คือสิปวดปวดหัวถึงคิงไข่พี่น้องเนาะ แข่งมันแข่งแดดบ่ แข่งแดดลกกามือแดด มันอยากเจ็บขี้เงี้ยนี่เลยพี่น้องเลย ไปสปะไม่จ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเลย ที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อโดยที่ปรากฏ การโฆษณาของป้าจ่อยตลอดมาเด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะนี่ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี